ทหารพรานที่ 35 ค่ะ สนองตอบต่อเทคโนโลยีในยุคปัจจุบัน ตามนโยบายของผู้บังคับบัญชาจับมือกับชุดเคลื่อนที่เร็วปฏิบัติการบินระบบอากาศยานไร้คนขับนำเครื่องมือยุค 5G มาใช้นะคะในการสนับสนุนการแก้ไขปัญหาการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองของชาวเมียนมาในช่วงโควิด -19 และการป้องกันสิ่งผิดกฎหมายอื่นๆ โดยกองร้อยทหารพราน 3501 ร่วมกับเจ้าหน้าที่ชุดอากาศยานไร้คนขับ UAV บินลาดตระเวนบริเวณแนวชายแดนช่องทางท่าข้ามธรรมชาติที่ล่อแหลมเข้มงวดตามแนวชายแดนไทยเมียนมาบริเวณท่าสองยางหมู่ 1 ตำบลท่าสองยาง อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก ไปตรวจพบกลุ่มคนกำลังแอบลักลอบค่ะนำวัวข้ามแดนโดยผิดกฎหมายข้ามลำน้ำเมย พอเห็นเจ้าหน้าที่ก็วิ่งหลบหนีข้ามไปที่ฝั่งเมียนมา ต่อมาก็มีนายพิสุทธิ์และนางสาววารีมาแสดงตัวว่าเป็นเจ้าของวัวนะคะ ทางฐานกองร้อยทหารพราน 3501 เลยประสานกับเจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรแม่สอดนำวัวจำนวน 44 ตัวไปเก็บไว้ที่คอกกักสัตว์แม่ตะวอหมู่ 9 บ้านท่าสองยาง อำเภอท่าสองยาง เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ